5 คนเป็นชายชายเท่าไหร่นะ ชาย3หญิง2ไหม ชาย3หญิง2เป็นหัวหน้าและรองหัวหน้า และรอง จริงๆไอ้เขาว่าห้องเรียนมี40คนนั้นตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าเขาเน้นว่าผู้สมัครมีแค่5คน สมัครก็คือไม่ได้เลือกออกมานะมีคนสมัครเข้ามาว่าจะเป็นหัวหน้าแค่5คนรองหัวหน้าแค่5คนเท่านั้นเป็นชาย3หญิง2จริงๆแล้ว NS เราไม่ต้องอ่านต่อ NS เท่าไหร่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลือกหัวหน้าได้5ทางเลือกเลือกรองหัวหน้าได้4ทางเลือกเป็น20วิธี NS เกิดขึ้นได้20แบบ เงื่อนไขของ NE ว่าไง เงื่อนไขโจทย์ว่า ความน่าจะเป็นที่เลือกได้เป็นชาย1และหญิง1และชาย1คนหญิง1คนเป็นหัวหน้ารองหัวหน้า เป็นชาย1คนและหญิง1คน NE เท่าไหร่ นะหัวหน้าอาจจะเป็น เกิดขึ้นที่2กรณีนะชายหญิงกับหญิงชาย เราอย่าลืม เพราะว่ามันมีตำแหน่งด้วยหัวหน้าเนี่ยอาจจะเป็นชายรองหัวหน้าอาจจะเป็นหญิง หรือหัวหน้าเป็นหญิงรองหัวหน้าเป็นชายก็ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็นชายจากกี่คนจาก3คนเป็นหญิง2คนตอนนี้เป็นหญิง2คนเป็นชาย3คนเป็น6เป็น6รวมกันเป็น12 NE เป็น12 12ส่วน20ครับ12ส่วน20 2ตัด4ตัดได้ไหม4ตัดได้3 4ตัดได้5เป็น3ส่วน5ความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้น งงถามต่อเลย ข้อ ที่ให้หน่อยก็ไม่ได้56การแข่งขันฟุตบอลซึ่งแบ่งเป็นสายต่างๆ ทีมที่ชนะเลิศของแต่ละสายจะต้องมาแข่งกันอีก3ครั้ง โอกาสที่ทีมใดทีมหนึ่งจะชนะทั้ง3ครั้งเป็นเท่าไหร่ ชนะเลิศในแต่ละสายไม่มีพูดง่ายมี2ทีมแข่งกัน มี2ทีมเหมือนกันนะชนะเลิศในแต่ละสาย A กับ B A กับ B เกิดขึ้นได้กี่แบบแข่ง3ครั้ง ยิบกี่แบบ27แบบนะแข่งแต่ละครั้งมีอะไร แพ้เสมอชนะนะฟุตบอล นะ รอบชิงชนะเลิศไม่มีเสมอนี่หว่า มันพูดรอบชิงชนะเลิศไหมนี่ ลองคิดลึกๆไปก็กวนตีนเหมือนกันนะความน่าจะเป็นนี่ คือในการแข่งในเวลา90นาทีมันเสมอมันก็ต่อเวลาเอา อีกถูกไหมน็อกเอาไม่ได้ก็ยิงลูกโทษ ด้วยการมีผู้ชนะ1ทีมเสมอ ไม่ใช่รอบคัดเลือกเสมอได้ คิดลึกขนาดนั้นไหม <laughs> มันใช้คำว่าอะไร ชิงชนะเลิศใช่ไหมแข่ง3ครั้ง ทีมชนะในแต่ละสายมาแข่งกันอีก3ครั้ง มันเพื่อชิงชนะเลิศหรือเปล่า อ้าว ในแต่ละสาย ก็เป็นผู้มันกำลังพูดแค่2ทีม ชนะสายหนึ่งมาแข่งกับอีกสายหนึ่ง ช่างหัวมันเราคิดแบบเบสิกเราแล้วกันคือแพ้ เสมอชนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนั้น มันก็จะเกิด ทั้งหมดเกิดขึ้นกี่เหตุการณ์ครั้งที่1เกิดขึ้นได้3เหตุการณ์ครั้งที่2ก็3เหตุการณ์ครั้งที่3ก็3เหตุการณ์เป็น27นะนี่คือ NS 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 โจทย์ต้องการเหตุการณ์อะไรนะโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ ที่ทีมใดทีมหนึ่งจะชนะทั้ง3ครั้ง ถ้าครูเขียน A 3ครั้งก็แปลว่า A ชนะทั้ง3ครั้ง B ชนะทั้ง3ครั้งโอกาสเกิด1ครั้ง1แบบอันนี้ก็เกิดขึ้น1แบบก็กลายเป็น เกิดขึ้นได้แค่กี่แบบ2แบบฮะ A ชนะ1ครั้ง B ชนะ1ครั้ง A ชนะล้วนๆกับ B ชนะล้วนๆทั้ง3ครั้งก็เป็น2ส่วน27ไม่มีแสดงว่าเขาไม่มีเหมือนแล้วคุณเห็นที่ครูบอกว่าไม่มีเสมอ ถูกไหมไม่มีเสมอถ้าไม่มีเสมอก็เป็นว่าก็เป็น2คูณ2คูณ2เหตุการณ์ที่เกิด2ก็เป็น2ใน8ก็คือ1ใน4มีไหม อ้าว เวรกรรมแล้วทีนี้
ไม่มีแต่หนึ่งส่วน
1ส่วน27เป็นไปไม่ได้ ตอบถูกแล้ว2ส่วน27ในการแข่งขันฟุตบอลแบ่งเป็นสายต่างๆทีมที่ชนะเลิศของแต่ละสายจะต้องมาแข่งขันอีก3ครั้งโอกาสที่ ทีมใดทีมหนึ่งจะชนะทั้ง3ครั้งเป็นเท่าไหร่
เป็น1 ส่วน 27
อ้าว ทีมใดทีมหนึ่งชนะ3ครั้ง เป็น2ส่วน7ยืนยันเหมือนเดิมตอบ2ส่วน27ก็คุณแข่งกับผมนะโอกาสที่คุณจะชนะ3ครั้งก็มี1ส่วน โอกาสที่ผมชนะ3ครั้งก็มี1ส่วน
เออมันไม่ได้บอกนี่หว่า
ใช่ไหม จะเอามาคูณกันก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรมันเป็นโอกาสเกิดของเหตุการณ์ของทีมหนึ่งกับอีกทีมหนึ่งก็บวกกัน2ส่วน27ครับ2เขียนเฉลยว่า2ส่วน27ไม่เชื่อมัน เพราะเราก็ไม่เชื่อมันมาหลายข้อแล้วเช่นกัน ขัดแย้งได้นะเถียงกันได้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เถียงกันได้ เพราะว่าวิธีมองมุมให้กว้างของจ๋า
เอาแล้วไง
ข้อไหนจ๊ะ
เอาแล้ว
การแข่งขันฟุตบอลทีมหนึ่ง ชนะชนะเสมอเดี๋ยวได้ ในการแข่งขันฟุตบอลของโรงเรียนเตรียมอุดมแห่งหนึ่งแบ่งเป็นสายต่างๆที่ซึ่งทีมนั้นเลิศในแต่ละสายต้องแข่งกันอีก3ครั้ง โอกาสที่ทีมใดทีมจะชนะทั้ง3ครั้ง
มีทีมเดียวไม่เหรอ ไม่มันก็มีแข่งสายหนึ่งอีกสายหนึ่ง
ไม่
ชนะสองสายนี้
แพ้ชนะ
ที่หนึ่งชนะสองสายนี้ที่หนึ่ง ที่นี่แต่ที่ชนะก็มีที่หนึ่ง ไม่ใช่ มันก็ถามว่ามีกี่
ถ้าเราคิดแบบเคสที่2มีช้อยก็คือ1ใน8โอกาสที่ทีมใดทีมหนึ่งจะชนะ เราต้องแปลประโยคนี้แหละทีมใดทีมหนึ่งจะชนะ ทั้ง3ครั้ง มันก็เป็น2เหตุการณ์ในทั้งหมด27เพราะทีม A ชนะได้ทีม B ชนะได้ เรากลับเปิดไปดูชีตข้อ4นะครับข้อ4มันเป็น2ครั้ง ที่เราลงบันทึกว่า NE 1 ครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็น1ครั้งในทั้งหมด27ก็ต้องแก้เป็น2/7เพราะว่าเรามองเห็นว่า A กับ B นะฮะ A กับ B มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น A ทีม A ชนะทั้ง3ครั้งกับทีม B ชนะทั้ง3ครั้งมันเป็น2เหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่เอามาหรือกันนั้นนะครับเอามาหรือกันนั้นมันต้องเป็นคนละอย่างกัน คนละอย่างกันตัวนี้ถ้าเราเฉลยก็ต้องแก้เป็น2ใน8ด้วย2ใน8ตัวนี้ได้ถูกต้องมากกว่าเพราะว่า โอกาสที่ทีม ใดทีมหนึ่งจะชนะ ถ้าแตกเป็น8น้องจะเป็นอะไรนะ A ชนะ B ชนะ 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 A ชนะ B ชนะอย่างเงี้ยก็มี8เหตุการณ์โอกาสที่ A จะเกิดขึ้นชนะ3ครั้งก็มี1เหตุการณ์โอกาสที่ B จะชนะเกิดขึ้นอีก1เหตุการณ์ก็เป็นทั้งหมด2เหตุการณ์ในทั้งหมด8เหตุการณ์2ใน8เราแก้เป็น2ใน8เพราะทีมใดทีมหนึ่งอาจจะเป็นทีม A หรือทีม B ก็ได้ ถ้ามองเป็นกรณีเสมอด้วย3 3 3นะเสมอด้วยก็เป็น โอกาสที่ทีม A ชนะก็เป็น1บวก1เป็น2เหมือนเดิมเดี๋ยวคุณยังยืนยันข้อนี้ถูกต้องกว่า กลับไปแก้ข้อ4กลับไปแก้ข้อ4 อย่างที่ครูบอกเรานะมุมมองเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่มุมมองอย่างเรามองแค่ชนะกับเสมอ ไอ้โทษทีแพ้กับชนะมันก็ได้แค่8วิธีแต่ถ้ามองว่าในการแข่งขันมีทั้งชนะเสมอแล้วก็แพ้ก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมด27วิธีแตกต่างกันออกไป ตัวนี้จะชัดเจนกว่า A 3ครั้งชนะ3ครั้ง มันก็เหมือนกับทีมไทยแหละ ไทยกับสิงคโปร์เมื่อกี้เหมือนกัน โอกาสที่สิงคโปร์ชนะ2ครั้งติดต่อกันก็มี ถูกไหมครั้งแรกเราแพ้สิงคโปร์ครั้งที่2ชนะ ก็ไม่ได้แชมป์เพราะลูกได้เสียสู้เขาไม่ได้ เหมือนกัน เราเถียงในเหตุผลเราได้นะเราก็เอาเหตุผลเรามาเถียงถ้าเรามองว่าตรงนี้มันไม่ชัดเจน เพราะภาษามันอาจจะทำให้เราตีความไปคนละด้านก็ได้ โจทย์ มีใครถ้าอ่านหนังสือเจอหนังสือเตรียมอุดม นะเตรียมอุดมปี25มีใครได้ทำโจทย์เตรียมสอบเข้าเจอข้อนี้ก็ดูวิธีคิดเขามาเปรียบเทียบกับครูหน่อย ฝากเป็นการบ้านใครมีหนังสือย้อนหลังได้เยอะได้ไกลขนาดถึงปี25ฮะ ไว้ห้องน้ำเอาโทรศัพท์วางไว้นี่ ให้รู้ไปเข้าห้องน้ำจริง อย่าลืมล้างให้สะอาดนะเว้ย มาดูต่อข้อ 56ในแข่งขันฟุตบอลแบ่งเป็นสายต่างๆทีมชนะเลิศ2แต่ละสายต้องมาแข่งกันอีก3ครั้งอะไรอย่างนี้ล่ะ โอกาสที่ทีมใดทีมหนึ่งชนะทั้ง3ครั้งเป็นเท่าไหร่ มันขยันพิมพ์เนอะวะ เท่าไหร่เมื่อกี้เราตอบ เท่าไหร่ตกลงเราจะตอบ ตัวกว้างสุด อย่างนี้มันมีหลักการหนึ่งที่เขาบอกว่าในการคิดความน่าจะเป็นนะครับ หลักการที่กว้างที่สุดของการคิดจะถูกต้องมากกว่าหลักการคิดที่แคบกว่า หมายความว่าถ้าเรามองว่าเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นได้สมมติว่า เราโยนเหรียญ1เหรียญเนี่ย โอกาสเกิดเราโยนสมมติเราโยน10ครั้งเสือกออกหัวทั้ง10ครั้งเนี่ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าโยนเหรียญแล้วเกิดหัว5ครั้งก้อย5ครั้งเท่ากันเนี่ยโอกาสแบบนี้จะน้อยมากแต่ในความเป็นไปได้ในการโยนแต่ละครั้งนั้นเขาบอกว่าโอกาสที่เกิดหัวก็ก้อยมันมีโอกาสเท่ากันในความเป็นเรื่องสมมุติ เราจะกว้างที่สุดถูกไหมครับเหมือนกับเราเข้าประตูบ้าน1บ้านมีประตูบ้าน4ประตู มีประตูหน้าประตูข้างประตูข้างและประตูหลัง4ประตู ปกติโดยธรรมชาติถ้าเราไม่ต้องใช้ความคิดมากเราเดินเข้าประตูหน้าอยู่แล้วเพราะมันใกล้ที่สุดแต่ในหลักการคณิตศาสตร์บอกว่าอะไรที่กว้างที่สุดเป็นไปได้เรามีสิทธิ์เลือกเข้าประตูบ้านได้4ทางเลือก นะฮะนั่นคือกว้างที่สุด4ทางเลือกแต่เราไปใช้กับเด็กอ่ะครูนี่โง่พ่อนี่โง่จังก็ไปเข้าประตูทั้ง4ประตูเข้าประตูเดียวก็ถึงแล้วใกล้สุดคือประตูหน้าบ้าน นั่นคือความคิดที่มันแคบลงแต่ถ้าเรามองว่าความน่าเป็นมันกว้างกว่าให้เราเลือกตัวที่กว้างกว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ โอเคนะ คุณยังเลือก2/27เป็นทางยืนอยู่ <coughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูช้อยด้วยในเรื่องนั้นเราเคยบอกว่าให้ดูช้อยเขาด้วยว่าเราทำแล้วไม่มีคำตอบนั้นก็อย่าไปเผยบอกว่าคำตอบไม่มีคำตอบนะฮะ ก็ต้องคิดตามเขาว่าเขาต้องการอะไร ข้อ57นิดชวนเพื่อนสามคนไปเที่ยวแต่ไม่ได้รับคำตอบ ว่าจะไปได้หรือไม่ ไม่ไปโอกาสที่นิดจะผิดหวัง ว่าจะมีเพื่อนไปด้วยอย่างน้อยหนึ่งคนเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้เราคิดไปแล้วใช่ไหม เหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างน้อยหนึ่งคน เท่าไหร่อย่างน้อยหนึ่งคน7/8นะครับ7/8ในระยะ3วันข้อ58นะระยะ3วันคาดคะเนไว้ว่าฝนอาจจะตกหรือไม่ตก โอกาสที่ฝนตกมีเพียง2วันเป็นเท่าไหร่ ฝนตก2วัน มันเหมือนกันไหมกับแข่งกีฬาเราเอาฝนตกเป็น A นะตกเป็น A ตกเป็น A ไม่ตกเป็น B ไม่ตกเป็น B ฝนตก2วันเคสนี้นะตกตก1เหตุการณ์ ตกไม่ตกตก2เหตุการณ์ ตกไม่ตกไม่ตก ไม่ตกตกตก3เหตุการณ์ ครบหรือยัง3มันครบแล้วนี่ ก็ให้ตกกี่วันนะ ให้ตกอย่างน้อยกี่วัน ตก2วันหรืออย่างน้อย2วัน ตก2วันก็มีแค่3เหตุการณ์1 2 3 3/8 3/8ตกแค่2วัน โยนเหรียญ2อัน1ครั้งความน่าเป็นในการเกิดหัวก้อย การเกิดหัว ทั้ง2อันเป็นเท่าไหร่ ใครตอบผิดข้อนี้เป็นแมว เกิดหัวทั้ง2อันเป็น4นะฮะเป็นข้อ4อย่าตอบข้อ4นะ1/4 1/4หัว2อัน60เหตุการณ์คืออะไรเหตุการณ์ คือเซตที่สมาชิกผลบวกของการเป็นผลบวกของการทดลองสุ่มเป็นสับเซตของ sample space เป็นเซตที่สมาชิกเป็นผลของการทดลองสุ่ม ถูกไหมกอไก่ และเป็น subset ของ sample space การทดลองสุ่มเหตุการณ์คือส่วนหนึ่งใน sample space พูดถูกต้อง subset ก็คือส่วนหนึ่งนะครับคำว่า subset เซตก็คือสิ่งที่เราสนใจ อย่างเช่นในการโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกเซตที่เราสนใจคือโอกาสขึ้นแต้มเป็น6แบบ1ถึง6แต่อีเวนต์เหตุการณ์ก็คือส่วนหนึ่งที่เราสนใจคือแต้มคู่หรือแต้มคี่นะครับเพราะฉะนั้นสมาชิกของเซต เหตุการณ์สมาชิกของเซตเป็นผลของการทดลองสุ่มและเป็น subset ของ sample space ถูกต้องนะ เหตุการณ์คือ การทดลองสุ่ม เรื่องราวที่เกิดขึ้นและมีการบันทึกไว้แม่พูดซะดีเลย กอไก่ดีที่สุดละ แต่ตอนเป็นเด็กผมชอบตอบสไตล์งองูนะดูแล้วอ่านดูแล้วมีเหตุผลในหมดตอบแม่งงองูไว้ก่อนอย่างเงี้ย เรื่องราวที่เกิดขึ้น และมีการบันทึกไว้เรื่องราวของความรักที่ฉันเคยมีเนี่ยบันทึกเอาไว้ ก็ได้เลย ข้อ61เหตุการณ์ที่แน่นอนจากการหยิบลูกบอล1ลูกจากลูกบอลสีแดง4ลูก ในกล่องสี่เหลี่ยมคือ เหตุการณ์ที่แน่นอนของการหยิบลูกบอล1ลูกจาก ลูกบอล4ลูกสีแดง ในกล่องเหลี่ยมคือหยิบได้ลูกบอลสีแดงทั้ง4ลูก หยิบได้ลูกบอลสีแดง1ลูกหยิบได้ลูกบอล1ลูก ตอบกอไก่หรือขอไข่
ไก่ควาย
เขาให้เราหยิบ1ลูกนะทำไมหยิบได้สีแดงทั้ง4ลูก ฮะจะตอบไก่หรือไข่ หยิบได้ลูกบอลสีแดงทั้ง4ลูกมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วเขาหยิบ1ลูกอ่ะ ต้องตอบขอไข่สิ ต้องหยิบได้ลูกสีแดงแน่ๆ1ลูก
หยิบได้ลูกบอลแน่ๆลูก
แต่มันมีข้อผิดทุกข้อไง งองูก็ต้องตอบขอไข่ดีสุดหยิบได้ลูกบอลสีแดง1ลูกเพราะเราหยิบแล้วได้ลูกบอล1ลูกอยู่แล้วแต่ข้อขอไข่มันชัวร์ชัดเจนกว่าเพราะกล่องนั้นมีสีแดง4ลูก มันย้ำชัดกว่า เอาขี้เกียจคิดแล้วลองคิด62ถึง72ดิ คิดเองเลยข้อ72
ไม่
คอควาย
คอควาย
ในข้อ 62 ได้ข้อไหนกัน 62 ข้อ 3 ไหม ถูกไหมครับ 62 ได้ข้อ 3 63 ได้ข้อ คอควายไหมชายหญิงหญิงชาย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 หญิงหญิงชายหญิงหญิง ข้อ 64 เหตุการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ของการทดลองทอดลูกเต๋า2ลูกคือผลต่างของลูกเต๋าทั้ง2แต้มเป็น6แต้มคอควาย 65 หนูนิดไก่น้อยแจ๋ววิ่งแข่งกันโอกาสที่แจ๋วชนะก็คือ1ใน4นะครับของการแข่งขัน 66 ลูกแก้ว10ลูกขาว2แดง5เหลือง3หยิบโดย1ลูก NS เป็น10ความไม่เป็นหยิบได้ลูกแก้วที่ไม่ใช่สีขาว เพราะสีขาวมีอยู่2ลูกมันก็เหลือแดงกับเหลือง8ลูก8ส่วน10ได้ 0.8 67 จบบอกว่าเหรียญอันหนึ่งถ่วงน้ำหนักได้ นะผมโอกาสขึ้นหัวเป็น2เท่าของขึ้นก้อย เหรียญอันหนึ่งนะครับ ถ่วงน้ำหนัก ให้โอกาสขึ้นหัวเป็น2เท่าของขึ้นก้อยความน่าเป็นที่จะ ขึ้นหัวเป็นเท่าไหร่ ในการโยนเหรียญที่ถ่วงน้ำหนักแบบนี้โอกาสขึ้นหัวเป็น2เท่า โยน1ครั้งนะฮะขึ้นหัว2ส่วนขึ้นก้อย1ส่วนนี่คือการโยน1ครั้ง ถ้าโยนเพราะนั้นความน่าเป็นโอกาสขึ้นหัวก็เป็น2ใน3 2ส่วนใน3ส่วนนะความน่าเป็นตรงนี้ เพราะว่าถ่วงน้ำหนัก โอกาสเกิดขึ้น2เท่าถ้าขึ้นก้อย1ส่วนขึ้นหัวก็ต้อง2ส่วนทันทีเพราะว่า2เท่า นะครับไม่เป็นถ้าโยน2ครั้งให้เป็นหัว หัวก้อยอย่างนี้นะหัวหัวก้อย หัวหัวก้อยอย่างนี้ ถ้าโยน2ครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็น NS ก็จะเป็น NS ก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็น9 3คูณ3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้3ส่วนครั้งที่2อีก3ส่วนเป็น9ถ้าขึ้นหัวทั้ง2ครั้ง1 2 1 2 1 2เป็น6ส่วน9เท่าเดิม NS นะฮะ ถ้าโยน2ครั้ง ถ้าโยนครั้งเดียวก็2ส่วนใน ทั้งหมด โยนลูกเต๋า2ลูกพร้อมกันโอกาสที่ข้อ68นะ โยนลูกเต๋า2ลูกพร้อมกันความน่าจะเป็นที่โยนได้แต้มน้อยกว่าหรือเท่ากับ5น้อยกว่าหรือเท่ากับ5มีอะไรบ้างมี1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 4 4ตัวละ2 1 2 2ทั้งหมดกี่ตัวนับหน่อยขี้เกียจนับ68ได้ แล้วอะไร10ไหมข้อควายไหม ได้ข้อควายไหม ข้อ68ได้ข้อควายนะครูเชื่อเพื่อนนะ69กล่องไป1มีลูกบอล4แดง2ขาว2แดง2ขาว2หยิบลูกบอลมา2ลูกพร้อมกันความน่าจะเป็นที่ได้ สีต่างกัน แดง2ขาว2หยิบ2ลูกพร้อมกัน แดง2ขาว2หยิบ แดง2ขาว2หยิบ2ลูก2ลูกพร้อมกัน พร้อมกัน น่าจะเกิดแดงแดง แดงขาว แดงแดงแดงขาวแดงแดงแดงขาวขาวแดง ขาวขาว ขาวขาว หยิบขึ้นมา2ลูกพร้อมกัน เขาต้องการอะไรนะเหตุการณ์ที่สนใจคืออะไร หยิบขึ้นมา2ลูกได้สีต่างกันหรือเหมือนกัน สีต่างกันจริงๆแล้วในการหยิบนั้น6หยิบมา2เอ้ยโทษที4หยิบมา2มี4ลูกหยิบมา2ลูก4ลูกหยิบมา2ลูกจะเป็นเท่าไหร่4 3กับ2 1เป็น6 6แบบนะครับ6แบบ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันเกิดแดงแดงกับแดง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 อันไหนที่หายไปนี่ โอกาสเกิดแดงทั้ง2ครั้ง หยิบ2ลูกพร้อมกันโอกาสเกิดแดง แดงแดงแดงทั้ง2ลูก1ครั้งขาว2ลูก1ครั้งขาวแดงขาวขาวตรงนี้จะมี4ส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นแดงขาว2ครั้ง กับขาวแดง2ครั้งนี่เป็น4ส่วนนี่ครบ6ส่วนได้ NS มันมี6ส่วนเพราะ6หยิบมา2มันเกิดขึ้นได้6แบบอยู่แล้ว แต่การเขียนแจกแจงมันจะเขียนได้แค่เบื้องต้นจะเขียนได้แค่4แบบ นะแต่โอกาสเกิดขึ้นแดงขาวเกิดขึ้นได้2ส่วน ขาวแดงก็เกิดขึ้นได้2ส่วนแต่แดงแดงกับขาวขาวนั้นเกิดขึ้นได้อย่างละ1ส่วน นะ สีต่างกันเท่าไหร่ ก็คือ1 2 3 4 4ส่วน6 2ใน3 ไพ่สำรับหนึ่งมี52ใบแบ่งเป็น2สีคือดำและแดง4ฝ่ายคือ หากหลับตาหยิบไพ่ขึ้นมา1ใบโอกาสที่ได้ควีนโพแดงเป็นเท่าไหร่ ควีนโพแดง เป็นควีนและเป็นโพแดงด้วย ควีนโพแดงมีกี่ตัว ตัวเดียวก็1ใน52ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะหยิบ1ใบ หยิบไพ่มา1ใบไพ่มันมีทั้งหมด52ใบ โอกาสที่หยิบได้ควีนโพแดงมันเป็น1ใบในทั้งหมด คือ1 52โอกาสที่หยิบไพ่ ได้สีดำทั้งชุด โอกาสที่จะหยิบไพ่ ได้สีดำทั้งชุดจะเป็นเท่าไหร่เมื่อหยิบไปเรื่อยจนหมดสำรับ ไพ่สีดำทั้งชุดเมื่อหยิบไปเรื่อยจนกว่าจะหมดสำรับ เท่าไหร่1ใน2ไหม1ใน2เพราะมันครึ่งครึ่งดำกับแดง72ทอดลูกเต๋า2ลูกพอโอกาสที่ได้แต้มต่างกัน8แต้ม มีบ่